หนังสือเสียงเรื่องเชอร์ล็อกโฮล์มส์ลำดับสามตอนหมาผลาญตระกูล เขียนโดย เซอร์อาเธอร์โคแนนดอย แก้ไขเพิ่มเติมจากสำนวนแปลของอ.สายสุวรรณ จาก เชอร์ล็อกโฮล์มส์ The Hound of the Baskervilles สำนักพิมพ์แพรวสำนักพิมพ์ อ่านโดยกันพลสงคราม สงวนลิขสิทธิ์โดยบริษัทอมรินทร์พรินติ้งแอนด์พับลิชชิ่งจำกัดมหาชน คำสาปแห่งตระกูลบาสเกอร์วิลล์ ตอนหนึ่ง ผมพกเอกสารฉบับหนึ่งมาในกระเป๋า หมอเจมส์มอร์ติเมอร์แถลง ผมสังเกตเห็นตั้งแต่คุณย่างเข้ามาในห้องนี้แล้ว โฮมส์พูด มันเป็นต้นฉบับเก่าแก่ สมัยต้นศตวรรษที่สิบแปดเว้นแต่จะเป็นของปลอม คุณระบุได้ยังไงกันครับ คุณปล่อยชายโผล่แลบออกมาหนึ่งหรือสองนิ้วให้ผมตรวจอยู่ตลอดเวลาที่คุณพูด ผู้เชี่ยวชาญคนไหนกำหนดอายุของเอกสารภายในเกณฑ์สิบปีหรือราวๆนั้นไม่ได้ก็เห็นจะเต็มทีอยู่ คุณอาจจะเคยอ่านข้อเขียนเล็กๆน้อยๆของผมเกี่ยวกับเรื่องนี้มาแล้วก็ได้ ผมคะเนกำหนดเวลาของต้นฉบับตกปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ กำหนดเวลาที่ถูกต้องคือปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง หมอมอร์ติเมอร์ควักเอกสารออกจากกระเป๋าอกเสื้อ ผู้ที่มอบเอกสารของตระกูลฉบับนี้ให้ผมรักษาไว้คือเซอร์ชาลส์ บาสเกอร์วิลล์ ซึ่งการตายอย่างกระทันหันและน่าสยดสยองของท่านเมื่อประมาณสามเดือนก่อน ก่อให้เกิดความตื่นเต้นอย่างเหลือประมาณในเดวอนเชอร์ ผมจะกล่าวก็ได้ว่าผมเป็นทั้งหมอประจำตัวและเป็นทั้งเพื่อนส่วนตัวของท่าน ท่านเป็นคนมีจิตใจเข้มแข็งมากครับ เจ้าความคิดเป็นนักธรรมไม่ใช่นักฝัน เท่าๆกับตัวผมเอง ถึงกระนั้นท่านก็ยึดมั่นในเอกสารนี้อย่างจริงจังมาก จิตใจท่านได้ถูกตระเตรียมมาเพื่อประสบกับวาระสุดท้ายที่เกิดแก่ท่านอย่างนั้นจริงๆเอาเสียด้วย โฮมส์ยื่นมือออกไปรับเอาต้นฉบับมาวางแผ่ไว้บนเข่าของเขา วัตสัน แกคงจะสังเกตเห็นการใช้ตัว เอส สั้นกับยาวผิดกัน นี่เป็นประเด็นหนึ่งในหลายประเด็นที่ช่วยให้กันสามารถกะกำหนดเวลาได้ ข้าพเจ้ามองข้ามไหล่ของเขาดูที่กระดาษสีเหลืองและตัวอักขระอันเลือนจาง ที่หัวกระดาษเขียนไว้ว่า คฤหาสน์บาสเกอร์วิล ส่วนเบื้องล่างลงเลข หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง ตัวเป้งๆกำกับอยู่ด้วย ดูท่าจะเป็นคำบรรยายอย่างใดอย่างหนึ่ง ครับ เป็นคำบรรยายเรื่องปรัมปราเรื่องหนึ่ง ซึ่งบังเกิดขึ้นในตระกูลบาสเกอร์วิล แต่ผมเข้าใจว่าเรื่องที่คุณปรารถนาจะหารือผม เป็นเรื่องที่ทันสมัยและเกี่ยวกับทางปฏิบัติมากกว่า ทันสมัยที่สุด เป็นปัญหาเร่งร้อนเกี่ยวกับทางปฏิบัติที่สุด ซึ่งจะต้องตัดสินใจภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทีเดียว แต่ต้นฉบับก็ไม่ยาวนักและเกี่ยวข้องกับตัวเรื่องอย่างใกล้ชิด ผมจะต้องขออนุญาตอ่านให้คุณฟังเสียก่อน โฮมส์เอนหลังพิงเก้าอี้เอานิ้วมือจบกันแล้วหลับตา แสดงอาการปล่อยอารมณ์ตามสบาย ส่วนหมอมอร์ติเมอร์หันต้นฉบับเข้าหาแสงสว่างและอ่านข้อความซึ่งบรรยายเรื่องราวในสมัยเก่าน่าพิศวงด้วยเสียงแหบห้าวดังต่อไปนี้ อันว่ามูลกำเนิดเรื่องหมาล่าเนื้อมหึมาแห่งตระกูลบาสเกอร์วิลนั้น มีเรื่องเล่ากันมาหลายประการ แต่โดยที่พ่อสืบสายตรงจากฮูโกบาสเกอร์วิล และโดยที่พ่อฟังเรื่องมาแต่บิดา และท่านฟังมาแต่บิดาของท่านอีกทอดหนึ่งเล่า พ่อจึงตกลงใจเชื่อถือด้วยประการทั้งปวงว่า เหตุนั้นได้เกิดขึ้นตามที่พ่อบรรยายไว้ณที่นี้ อันหนึ่ง พ่อใคร่จักให้เจ้าซึ่งเป็นลูกของพ่อเชื่อด้วยว่าความยุติธรรมใดอันบันดาลโทษแก่บาปกรรม ความยุติธรรมนั้นก็อาจที่จะยกเลิกเพิกถอนโทษเสียได้ด้วยเมตตาการุญยภาพเป็นที่สุด ทั้งแลว่าซึ่งจักมีข้อห้ามใดหนักหนานั้นหาไม่ได้ หากแต่ข้อห้ามนั้นอาจจักไถ่ถอนได้ด้วยภาวนามัยและหิริโอตตัปปะเป็นเที่ยงแท้ เหตุดังนั้นพึงสดับเรื่องนี้ไว้เป็นคติเถิดว่า วิบากแต่อดีตนั้นหาพึงกลัวไม่ แต่หากพึงสังวรให้จงหนักในอนาคตเถิด อย่าให้ดำริศนาในโมหจริตอันก่อทุกข์ทรมานทรกรรมแก่ตระกูลของเรามานักแล้วบังเกิดขึ้นโดยความประมาทของเราอีกเลย เหตุดังนั้น พึงรู้เถิดว่าณสมัยการเกิดกบฏใหญ่ อันพ่อใคร่จักแนะนำเจ้าเป็นที่สุด ให้เอาใจใส่อ่านประวัติการที่ลอร์ดคลาเรนดอนผู้เรืองปัญญาจดหมายเหตุไว้ คฤหาสน์บาสเกอร์วิลนี้อยู่ในความปกครองของบุคคลผู้ชื่อว่าฮูโกในสกุลนี้ ความที่เขาเป็นบุคคลผู้ไม่นับถือพระเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นใครรือจักอาจปฏิเสธก็หาไม่ได้ อันความจริงข้อนี้เพื่อนบ้านทั้งหลายอาจอภัยให้ได้อยู่ ด้วยเห็นว่าในแถบถิ่นเหล่านั้นหาเคยมีนักบุญอุบัติขึ้นไม่ หากซ้ำเขายังมีนิสัยเล่นสนุกอย่างหยาบช้าโหดหินอีกเล่า จึงทำให้ชื่อของเขาเป็นที่พร่ำเพรียกกันไปตลอดภาคประจิมทิศนั้นเทียว ก็แลบังเอิญว่าฮูโกผู้นี้เกิดมีจิตปฏิพัทธ์ ถ้าแลดำริศนาราคะอันมืดมนทั้งนี้จะพึงเรียกขานด้วยนามฉะนั้นได้ ในธิดาแห่งอิสรชนผู้หนึ่งซึ่งมีที่ดินอยู่ใกล้กันกับที่แห่งตระกูลบาสเกอร์วิล แต่สาวเจ้านั้นเป็นหญิงผู้มีสัมมจารีและรอบคอบจักได้ปลงใจด้วยนั้นหาไม่ได้ เหตุด้วยนางกลัวเกรงชื่ออันชั่วร้ายของเขานัก เหตุดังนั้นณคราวเทศกาลไมเคิลมาสวันหนึ่ง เทศกาลไมเคิลมาส เป็นเทศกาลระลึกถึงนักบุญไมเคิล ตรงกับวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน ฮูโกพร้อมด้วยสมัครพรรคพวกอันโหดหินต่ำช้าห้าหรือหกคน จึงบุกรุกเข้าไปในท้องที่นา เข้าฉุดคร่าเอาตัวสาวเจ้านั้นไป ด้วยเขารู้ว่าในเวลานั้นบิดาและพี่น้องของนางหาอยู่ณบ้านไม่ ครั้นเขาพานางมาไว้ณคฤหาสน์แล้วก็ขังนางไว้ในห้องชั้นบน ฝ่ายฮูโกกับเพื่อนนั่งดื่มสุราเลี้ยงดูกันอยู่เป็นช้านาน ตามที่เคยทำอยู่เนืองนิดในเวลากลางคืน ฝ่ายสาวเจ้าที่ถูกขังไว้บนบ้าน ครั้นได้ยินเสียงร้องรำทำเพลงและสบถสาบานกันอึกทึกอยู่ณเบื้องล่างก็คงจะได้สติ เหตุด้วยเขาว่ากันว่า วาจาที่ฮูโกบาสเกอร์วิลใช้ในเวลาเสพสุรานั้น ลั่นสนั่นประหนึ่งว่าจักระเบิดตัวผู้พูดออกเป็นเสี่ยงๆก็ปานกัน ครั้นความกลัวของนางแล่นขึ้นสุดกำลัง ในที่สุดนางก็ทำการอย่างอุกอาจ ประหนึ่งจักเย้ยบุรุษผู้อาจหาญและกล้าแข็งสุดให้ได้อาย กล่าวคือ นางได้อาศัยเถาไอวี่อันขึ้นปรก เดี๋ยวนี้ก็ยังปรก กำแพงด้านทิศใต้ห้อยโหนโยนตัวลงจากเบื้องใต้ชายคา แล้วเดินตัดทุ่งร้างไปโดยหนทางระหว่างคฤหาสน์และที่นาแห่งบิดาของนางนั้นไกลสามลี้ หนึ่งลี้เท่ากับราวสามไมล์ ก็แลบังเอิญว่าต่อมามิช้าฮูโกผละจากแขกนำสุราแลกับแกล้ม พร้อมทั้งของชั่วอย่างอื่นอีกก็เป็นได้ ขึ้นไปสู่เชลยของตัว และอาศัยเหตุดังนั้นเขาจึงได้ประจักษ์ว่านางนกน้อยบินหนีออกไปจากกรงเสียแล้ว เหตุนั้นแลทำให้เขากลับกลายเป็นประดุจปีศาจร้าย โดดแล่นลงบันไดเข้าไปในห้องกินเลี้ยง โดดขึ้นบนโต๊ะใหญ่ ทั้งถ้วยสุราและภาชนะเครื่องกินเลี้ยงทั้งปวงปลิวว่อน และเขาร้องประกาศแก่มวลมิตรทั้งหลายในที่นั้นว่า ในเวลาคืนนั้นเขาคงจักต้องยอมอยู่ในอำนาจของความชั่วเสียเป็นเที่ยงแท้ หากว่าเขาตามจับสาวเจ้านั้นคืนมาไม่ได้ ในขณะนั้นประดาผู้กินเลี้ยงร่วมสนุกยังยืนตกตะลึงมองดูเจ้าบ้านบันดาลโทสะอยู่ จึงมีคนอัปรีกว่าเพื่อนหรือมิดังนั้นก็เมากว่าเพื่อน ร้องขึ้นให้เขาเอาหมาล่าเนื้อออกกวดตามนางเถิด ฮูโกได้ยินดังนั้นจึงวิ่งออกจากบ้านร้องสั่งบ่าวไพร่ให้ผูกอานม้าของตัวและปล่อยฝูงหมาล่าเนื้อออก เอาเศษผ้าของสาวเจ้าให้หมาทั้งนั้นดม และพากันออกไปยังท่ามกลางแสงเดือนของเวลาคืนนั้นเสียงเอ็ดอึง ฝ่ายประดาผู้ร่วมสนุก ยืนปากอ้าตาค้างอยู่ชั่วขณะหนึ่ง ด้วยไม่เข้าใจเหตุทั้งปวงที่เป็นไปอย่างรวดเร็วเร่งร้อนดังนั้น แต่มิช้าคนทั้งหลายก็บังเกิดความเข้าใจในวิสัยแห่งการอันจักอุบัติขึ้นในท้องทุ่งนั้น จึงเกิดเอะอะกันขึ้นอย่างโกลาหล บ้างก็เรียกหาปืนของตน บ้างเรียกหาม้า บ้างเรียกหาสุรา และในที่สุดต่างคนต่างได้สติ คนทั้งนั้นจึงพากันขึ้นม้าออกตามไป รวมทั้งหมดเป็นสิบสามคนด้วยกัน เดือนส่องสว่างอยู่เบื้องบน ฝ่ายคนทั้งปวงก็เร่งขี่ม้าดาหน้ากันไปตามทางอันสาวเจ้าต้องลัดตัดไปท่านนางจักไปให้ถึงบ้านแห่งนางนั้นแล เขาพากันไปสักไมล์หนึ่งหรือสองไมล์เห็นจะได้ จึงผ่านนายเมษบาลผู้หนึ่งในท้องทุ่ง และเขาร้องถามนายเมษบาลนั้น เพื่อที่จักแจ้งว่าเขาได้เห็นการติดตามล่าสาวเจ้านั้นหรือหาไม่ ฝ่ายนายเมษบาลแสดงอาการปั่นป่วนเพราะกลัวจนพูดอะไรไม่ออก แต่ในที่สุดจึงเล่าว่า เขาได้เห็นสาวเจ้าผู้เคราะห์ร้ายมีฝูงหมาล่าเนื้อตามไปเบื้องหลังจริง ซ้ำยังกล่าวต่อไปว่า แต่ข้าพเจ้าได้เห็นยิ่งกว่านั้นอีกด้วย ฮูโกบาสเกอร์วิลขี่ม้าดำผ่านข้าพเจ้าและมีหมาอุบาทตัวหนึ่งวิ่งตาม อันข้าพเจ้าภาวนาขออย่าให้มันไล่ตามข้าพเจ้าเลย ฝ่ายคหบดีผู้เมาสุราทั้งนั้นร้องด่านายเมษบาลแล้วควบม้าต่อไป แต่มิช้าก็เกิดความพรั่นตามกัน ด้วยได้เห็นม้าดำน้ำลายฟูมปากห่อข้ามทุ่งอานเปล่าบังเหียนตกผ่านไป เหตุดังนั้นผู้ร่วมสนุกทั้งปวงจึงต่างขี่ม้าแอบชิดกัน ด้วยต่างคนต่างก็บังเกิดความกลัวอย่างใหญ่หลวง แต่เขาก็ยังฝืนขี่ม้าต่อไปตามทาง ถึงมาดว่าหากแต่ละคนไปตามลำพังไซ เขาก็น่าจะชักม้ากลับเป็นเที่ยงแท้ เมื่อค่อยๆขี่ม้าไปในทำนองนี้ ในที่สุดเขาก็พบกับฝูงหมาล่าเนื้อทั้งที่ลือชาปรากฏว่าเป็นหมาแกล้วกล้าแลพันดี มันก็ยังรวมกลุ่มครวญครางไปมาอยู่ณหัวดินที่ลาดลึกลงไป หรือดังที่เราเรียกว่าหุบดินนั้นแล บางตัวทำท่าขยาด และบางตัวก็ขนพองจ้องดูลงไปณหุบเบื้องหน้าเล่า ฝ่ายคนทั้งคณะที่ไปเห็นดังนั้นจึงหยุด เจ้าคงคาดคะเนได้เป็นแท้ว่าเขาเหล่านั้นกลับเป็นผู้มีสติรอบคอบยิ่งกว่าเมื่อเขาไปเป็นอันมาก และส่วนมากจึงหายอมไปไกลยิ่งกว่านั้นอีกไม่ แต่สามคนในเหล่านั้นเป็นคนกล้ายิ่งกว่าเพื่อน หรือมิดังนั้นก็คงจะเมายิ่งกว่าเพื่อน พากันดึงดันขี่ม้าลงไปตามหุบดิน ก็แลหุบดินนั้นผายออกเป็นลานโล่ง มีหินใหญ่สองแผ่นอันเหล่าชนที่หาไม่ตั้งไว้แต่บรรพกาลและเดี๋ยวนี้ก็ยังปรากฏอยู่ เดือนส่องสว่างอยู่ทั่วบริเวณนั้น มีสาวเจ้าผู้อาภัพตกลงไปนอนตายอยู่กลางลานเพราะตกใจกลัวแลสิ้นกำลัง แต่การที่ได้เห็นร่างของสาวเจ้าหรือร่างของฮูโกบาสเกอร์วิลนอนอยู่ใกล้กัน จักเป็นเหตุให้คนชอบสนุก ผู้แกล้วกล้าทั้งสามขนหัวลุกก็หาไม่ เหตุที่ทำให้เป็นดังนั้นคือการที่ได้เห็นสัตว์ดำใหญ่มหึมาตัวหนึ่ง ร่างดังหมาล่าเนื้อ แต่ใหญ่กว่าหมาใดอันเคยปรากฏแก่ตาคนทั้งปวงยืนจังก้าเหนือฮูโก และกำลังฟัดคอหอยของฮูโกอยู่ ชั่วแต่เห็นหมานั้นกัดคอหอยของฮูโกบาสเกอร์วิล และผงกหัวอันกอบด้วยนัยน์ตาอันแวววาวและขากรรไกรมีเลือดไหลหยดย้อยขึ้นมองดูคนทั้งสาม เขาทั้งสามก็ถึงแก่ร้องมิเป็นศัพท์เพราะตกใจกลัว และชักม้าหนีเอาตัวรอดข้ามทุ่งไปพลางส่งเสียงร้องพลางตลอดทาง มีคำคนโจทย์กันว่าคนหนึ่งถึงแก่ความตาย เพราะเห็นเหตุทั้งนี้แต่ในคืนนั้นเอง และอีกสองคนเล่าก็กลายเป็นคนวิกลไปชั่วชีวิตแห่งตน ดังเล่ามาฉะนี้แลลูกเอ๋ย คือเรื่องการปรากฏแห่งหมา อันเขาพูดว่าจองล้างจองผลาญตระกูลเราใหญ่หลวงนักนับแต่นั้นมา การที่พ่อบันทึกไว้ทั้งนี้ก็ด้วยเหตุว่า อันใดเป็นที่รู้กระจ่างใส อันนั้นย่อมน่าสะพรึงกลัวน้อยกว่าจักรู้กันแต่ผิวเผินและคาดคะเนกันไปต่างๆข้อซึ่งว่าหลายคนในตระกูลถึงแก่ความตายไปด้วยเหตุลี้ลับนองเลือดและกระทันหันปราศจากความสุขนั้น จักมิอาจปฏิเสธเสียได้ก็จริงอยู่ แต่เราพึงยึดเอากุศลอันที่สุดมิได้ในพระผู้เป็นเจ้าเป็นที่พึ่งเถิด พระองค์คงจักไม่ลงโทษทันแก่ผู้บริสุทธิ์เป็นนิรันดร เกินกว่าสามหรือสี่ชั่วโคตรตามซึ่งระบุไว้ในพระคัมภีร์หรอก แด่พระผู้เป็นเจ้านั้นแลลูกเอ๋ย พ่อขอฝากฝังเจ้าไว้ณที่นี้ และขอกำชับเจ้าให้สังวรว่า อย่าได้กล้ำกรายเข้าไปในทุ่งร้างในยามวิกาลอันเป็นเวลากำเริบเสบสารของอำนาจแห่งความชั่วนั้นเลย ให้ไว้แก่โรเจอร์และจอห์นผู้บุตร โดยคำสั่งว่าอย่าเล่าเรื่องเหล่านี้แก่อลิซาเบธผู้น้องสาวเป็นอันขาด
อย่าลืมกด subscribe ติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทาง Amarinbooks